จำจี้มะเขือเปราะไปฉันได้เป็นคนแรก ว้าวฉันชอบของกินที่มีหมากฝรั่ง อืม สุดยอดไปเลย อร่อย ดูนี่สิ นี่มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มาก นี่ เธอมีเค้กของตัวเองนะ สุดยอดทั้งเค้กเป็นช็อกโกแลต เราโชคดีมากๆเอาล่ะมาหั่นเค้กกันเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะกินนะ นี่มันอร่อยมากเลย อืม กลิ่นหอมหวาน แล้วก็รสชาติดียิ่งกว่า เป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย ว้าวดูสิยืดจังเลย มาแลกกันไหม อืม ไม่เอาอ่ะ งั้นเหรออืม มีไอเดียแล้ว เดี๋ยวฉันทำอะไรตลกตลกให้ดู ฮะ เธอมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยตลกชะมัด ร็อกซี่ พอกันที เอานี่ไปเลย นี่ ดูเหมือนมีคนอยากมีเรื่อง พอกันทีนี่มันคือสงครามฮะ โอ้ นี่ ฮะ โอ้ นี่มันไม่ดีเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ มาเป่ายิงฉุบกัน เฮ้ย ฉันได้เริ่ม โอ้ดูนี่สิหมากฝรั่งเต็มถังเลย มาลองกันเถอะ ว้าว มันยืดมาก เจ๋งอะ ฮะ เอออะไรเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันด้วยฉันติด โอ้ไม่นะน่าสงสาร ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมาก ยังมีหมากฝรั่งอยู่ดีจัง
Come on!
ถึงตาฉันแล้ว ว้าวฉันได้นูเทลล่ามาถังใหญ่เลย ฉันอยากกินแบบไม่รู้จบ จนกว่ามันจะหมด อืม อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก ฉันว่าไม่ใช้ช้อนแล้ว ดื่มจากถังไปเลยล่ะ ฮะ นี่มันสุดยอดสนุกจัง โอ้โอ้ อืม เพื่อน มากอดกันไหม ฮะ มาดูสิ น้ำพุสุดอลังการ ของฉันก็เหมือนกัน ใช้หลอดกันดีกว่า ว้าว สุดยอดเลย ลูกโป่งก็มีด้วย มาลองของฉันบ้าง อืม อร่อยเป็นบ้า เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้ว ดูนี่สิ เป่าลูกโป่งได้ด้วยล่ะ ด้วยหลอดแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ตอนนี้ก็ทำมาเป็นลูกโป่งรูปหมาน้อย เป็นไงล่ะเธอชอบหรือเปล่า อืม เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำอะไรได้ ฉันสามารถเอาช็อกโกแลตมาวาดได้บนน้ำแข็ง แบบนี้ ฮะ ดูสิ เจ๋งจังเลย แว่นตาแล้วก็หนวด โอ้โหอ๋ออืม แย่มาก ไม่มีทางได้กินหรอกของฉันเองอ๋อคนเจ้าเล่ห์ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ฉันจะกินช็อกโกแลตสักหน่อยฮะ เพื่อนไม่ได้มองด้วย นี่ ร็อกซี่ เธอเป็นคนทำใช่ไหมเออ ไม่ใช่นะ งั้นก็เอาน้ำพุของเธอมาแบ่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยอ้าวไม่นะ หยุด เหนียวเหนอะหนะสกปรกไปหมดแล้ว ฮะ ตลกจัง ว้าว โค้กทั้งขวดทำมาจากช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิ น่ากินจัง อร่อย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ย มีลูกกวาดซ่อนอยู่ข้างในด้วย โอ้ นี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ อืม นี่มันวิเศษจริงๆ อร่อยมาก จะกินให้หมดเลย เออเพื่อน ว้าว ขอบคุณนะ ได้อยู่แล้ว อร่อยจังขออีกสิ เธอได้กินไปแล้วไง นี่ ไม่ตลกเลยนะ ช่างเถอะได้เวลาที่ฉันต้องลองหมากฝรั่งแล้ว ว้าว เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งออกมาแล้ว มัดไว้แบบนี้ ฮะ ฉันจะเป่าลูกโป่งอีกเยอะๆ แล้วก็มัดไว้ที่เก้าอี้ แล้วเราจะจัดปาร์ตี้กัน มันต้องสนุกมากแน่นอน แล้วก็เจ๋งมากๆด้วย สุดยอดไปเลยอะ แน่นอน ว้าว โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฉันคิดว่าฉันกำลังจะลอย ร็อกซี่ช่วยฉันด้วย อะไรอะเธอจะไปไหน ฮะ ช่วยฉันด้วยแม่จ๋า มาดูกันเถอะ วู ว้าว ฉันขอเป็นคนแรกนะ ฉันมีเหรียญอยู่ด้วยล่ะ มาดูกันเถอะ ฉันอยากได้บาวตี้ ฮะ ใกล้แล้ว บิงโก ทำได้ เจ๋ง ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ต่อไปฉันอยากได้มิลกี้เวย์ อืม อร่อยจัง ดูสิว่าฉันมีช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน ตอนนี้ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ฮะ นี่มันเยี่ยมมาก งั้นก็ถึงตาเธอแล้ว อืม แต่ฉันไม่มีเหรียญเลย จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้ยังไงอะ โอ้รู้แล้ว บางทีอาจมีเหรียญอยู่ในกระเป๋านะ เฮ้ย นิโคลมีเหรียญแบ่งให้ฉันบ้างไหม ได้รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีอยู่ โอ้ไม่นะ เออไม่มีเลย อืม แล้วถ้าใช้ค้อนใหญ่ๆล่ะ แค่ทุบครั้งเดียวก็ได้กินแล้ว ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดก็เป็นของฉัน ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งสีรุ้งอะ อี เลอะไปหมดเลย ใช่ เห็นด้วย แย่ Oops. โอ้โทษที ว้าว ดูนี่สิเจ้าหมี เดี๋ยวก่อนนะว่าใครจะได้กินเร็วกว่ากัน เริ่มจับเวลา ไปกันเลย อร่อยจัง ฉันเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ นี่มันสนุกมาก เวลาใกล้จะหมดแล้ว แต่มันอร่อยจัง เฮ้อเคี้ยวจนเหนื่อยแล้วอะเฮ้อมันยากมาก ยอมแพ้ซะ ฉันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีทาง
Yahoo!
เย้ ฉันชนะ นี่มันเจ๋งไปเลย
Awesome!
โอ้ไม่นะ ร็อกซี่หมากฝรั่งติดนะ เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันออกมาให้ โอ้ไม่นะ เออเธอเป็นไรไหม ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ฮะนั่นมันตลกมาก เน่อีนิดอย่าทำแบบนั้น เอาล่ะ หนูวาดรูปเสร็จแล้ว มาดูค่ะ หนูต้องการเครื่องดื่ม อยากได้ที่สวยและก็อร่อยมาก แล้วคุณย่าอยู่ไหน ย่าอยู่นี่จ้า แค่เอาไปเก็บฟักทองมา ย่าคิดว่าจะทำสมูทตี้ที่ดีต่อสุขภาพที่สุดให้หลานสาวของย่า เด็กน้อยต้องการวิตามินมากๆ เพราะงั้นย่าจะทำสมูทตี้ผักจากฟักทอง ควักไส้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็เอาบรอกโคลีและก็ผักโขมมา ใส่ลงไปในฟักทอง จากนั้นก็ได้เวลาของเครื่องปั่น แต่ว่ามันทำงานยังไงเนี่ย โอ้สำเร็จ ทีนี้ก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียด ดูนี่สิ มันสวยงามแค่ไหน แม่จ๋าทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะ กดตรงนี้ คุณย่าแว่นตาหลุดค่ะ ขอบใจจ้ะอีนิด ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไง และแค่ต้องใส่หลอดเท่านั้นก็เสิร์ฟได้แล้ว นี่สวยงามมาก โอ้ยกลิ่นแย่มาก คุณย่าเก่งค่ะ แต่เครื่องดื่มผักไม่เลิศเลย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดเจ๋ง มันอร่อยเกินบรรยายด้วย เทครีมในเครื่องปั่น ส่วนอีกเครื่องก็เทเยลลี่หมี และทีนี้ฉันต้องการแฟนตา มันอร่อยมากๆ และทีนี้ก็เปิดเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องอย่างนี้สิสวยงาม ได้ครีมแล้ว ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม ออกมาเป็นสีรุ้ง ตอนนี้ก็เทใส่แก้ว และจากนั้นก็ตามด้วยครีม เราเข้าออกมาสิ เออช่างเถอะ เลอะมือนิดหน่อยก็ได้ ทีนี้ก็ใส่ลงไป จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป และลูกกวาดเนิร์สอีกเยอะๆ มันสดใสและก็สวยงาม เสียบหลอดก็พร้อมแล้ว หยุดเลย ตอนนี้ถึงตาฉันทำอาหารแล้ว เอาขยะเสียออกไปให้พ้น ฉันจะใช้วัตถุดิบของตัวเองเท่านั้น ฉันจะสร้างเครื่องดื่ม signature ของตัวเองขึ้นมา ต้องการแค่น้ำยาของฉันเท่านั้น ใส่ส่วนผสมไม่กี่อย่าง มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบบริตนี่ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน
Amen.
และใส่ในแก้วหัวกะโหลก โอ้โหเวนสเดย์เหมือนนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย อย่ามารบกวนฉัน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นจะเสร็จแล้ว ฉันมีค็อกเทลจนเต็มแก้ว ขาดแค่ส่วนลับของฉันเอง ฉันจะปรุงมันขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าใส่ทุกอย่างเข้าไป แม่จ๋าเวนสเดย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่ควรใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันยังมีชีวิตอยู่ ใส่ส่วนผสมลับลงไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โหเครื่องดื่มทั้งหมดดูสุดยอดมาก หนูอยากเริ่มจากแก้วนี้มีควันด้วย เจ๋งอะ
Cool!
โอ้ยเปรี้ยวปี๋เลย โอ้ยฝันร้ายชัดๆ เหมือนมีมะนาวหนึ่งร้อยลูกอะเวนสเดย์ตั้งใจมากเกินไปแล้ว อันนี้น่าสนใจจัง เอาไม่นะ อะไรกันเนี่ย บรอกโคลี เอ้ยอย่าแหยงโอ้ไม่นะ บริตนี่ร้านทำมันลงไป อย่าเปียกไปหมดแล้ว ขอโทษค่ะคุณย่า แต่เครื่องดื่มของย่าไม่อร่อยเลย และตอนนี้หนูอยากลองเครื่องดื่มแก้วนี้ดูน่ากินมากๆ อลังการแล้วก็เป็นสีรุ้ง โอ้ใช่ อร่อยจังเลย หนูชอบมาก พูดได้แล้วเครื่องดื่มแก้วนี้เด็ดที่สุดเลย โอ้นั่นมันคือเครื่องดื่มของฉันเอง ฉันชนะ ขอบคุณนะน้องสาว ครั้งนี้หนูวาดรูปจะเสร็จแล้ว และหนูต้องการซูชิ ทุกคนทำได้ไหมคะ อาหารญี่ปุ่นงั้นเหรอ ได้อยู่แล้ว อ่า เริ่มจากตรงไหนดีนะ ฉันเป็นคนแรกแล้วกัน เอาสาหร่ายโนริมา แล้วก็ข้าว จากนั้นก็เกลี่ยข้าวให้ทั่วสาหร่าย ฉันทำซูชิได้อยู่แล้ว รู้ไหมว่าทั้งชีวิตฉันเคยทำมากี่ครั้งแล้วอะเป็นสีรุ้งด้วย และจากนั้นฉันต้องการ โอ้นั่นมันคืออะไรอะชิ้นเมือกเมือกมันคือปลาดิบๆนายอยากแหยง ฉันจะทำซูชิที่มีอะโวคาโดแล้วก็มะม่วง นี่สิอร่อย เดี๋ยวฉันแสดงการหั่นผักที่เป็นเอกลักษณ์ของฉันให้ดู แค่ไม่กี่วิมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดก็เป็นชิ้นแล้ว อีนิดอย่าแกว่งก้วงแบบนั้นนะ มันอันตราย โอ้ย เอาไปห่างๆดีกว่า ทีนี้ก็ได้เวลาม้วนซูชิ และจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆกัน เออออกมาสวยงามมากเลย หวังว่าจะอร่อยมากๆเหมือนกัน พอหั่นเสร็จแล้วเหลือแค่ต้องตกแต่งซูชิของฉันด้วยครีม ครีมสีเหลืองสับกับสีขาว มันทั้งหวานและก็อร่อย แบบนี้แหละ จากนั้นก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ คุณย่าดูนี่สิคะ มันสดใสเกินไปนะ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีการทำซูชิที่ถูกต้องให้ดู เอาข้าวมานิดหน่อย ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ทำอะไรต่อนะ โอ้โห ฉันมีนิมิตของอนาคตพุ่งเข้ามาในหัวของฉันเอง แน่นอน ฉันทำทุกอย่างตามนั้น สาหร่ายแบบนี้น่ารักมากๆ เอามาตกแต่งข้าวกันเถอะ และก็เส้นบางๆนี่ด้วย และจากนั้นฉันต้องวางไข่คาเวียร์ มันจะดูเหมือนตาน้อยๆของซูชิ ที่เหลือก็แค่เพิ่มครีมชีสลงไป ด้วยสิ่งนี้ฉันสามารถวาดลวดลายใยแมงมุมที่น่ารักได้ และก็เพิ่มพริกสีแดง ทีนี้ก็มาจัดจาน มีค้างคาวในโลงศพด้วยเหรอ ฉันบอกติงแล้วให้ปิดฝาโลงศพไว้ แบบนี้จัดซูชิ แล้วก็เพิ่มวาซาบิด้วยนะ ฉันทำเสร็จแล้ว นี่คุณย่าอย่าหลับค่ะ อะไรกันเนี่ย ซูชิของพวกเธอน่ากินมาก เอาล่ะ ย่าต้องรีบทำเหมือนกัน ย่ารู้วิธีทำซูชิของพวกเธอนะ มันไม่ยากเท่าไหร่ วัตถุดิบสำคัญก็คือสาหร่ายข้าวปลาแซลมอน แตงกวา และย่าต้องการครีมชีสด้วย ใช่ ประมาณนี้แหละเยอะมาก ทีนี้ก็ม้วนสาหร่ายกัน แต่ว่าอะไรไหมใส่เยอะเกินไปแล้ว อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะใช้ได้ โอ้ ไม่ มันไม่สำเร็จนะ คุณย่าตลกจังเลย อย่ามาขำนะ โอ้ ย่ารู้แล้ว ย่าจะทำแบบสไตล์ของตัวเอง มันจะเป็นเค้ก วางสาหร่ายด้านล่าง ตามด้วยข้าว สุดยอด จากนั้นก็เพิ่มครีมชีส เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้จากแตงกวาและก็ปลาแซลมอนเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย สวยงาม ผักโขมอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชอบสูตรของย่าไหม เจ๋งค่ะคุณย่า หวังว่าบริตนี่จะชอบเหมือนกัน ว้าว ซูชิเยอะมากเลยอะ แต่ว่าจานนี้สะดุดตาหนูที่สุด มันคือเค้กซูชิ หนูอยากลองก่อนแล้ว อืมยำยำยำเอาไหมนะ มันเละคามือเลย แย่ที่สุด ตอนนี้มือสกปรกด้วย คุณย่าไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลย ทีนี้มาลองจานนี้กัน อืมเจ๋งจังเลยครีมหวานหวาน ทีนี้ก็ลองจุ่มในซอสสีชมพู โอ้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าวอร่อยมากๆหนูชอบอีนิดเก่งมาก แล้วนี่คืออะไรนะ โอ้ตลกจังเลยอะ หนูชอบ มาลองรสชาติกัน อืมมันก็แค่ข้าวที่น่าเบื่อ ไม่ไม่ถูกใจเลย และมือก็เลอะด้วย และเป็นอีกครั้งที่อาหารของอีนิดเป็นอาหารจานโปรดของหนู เย้ฉันรู้อยู่แล้วฉันชนะทุกคนได้อีกครั้งฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการคุกกี้ ทำได้ไหมคะ ไม่มีปัญหา โอ้ย่าทำได้ ใช่ฉันก็ทำได้เหมือนกัน มาเริ่มเลยก่อนอื่นฉันต้องทำแป้งสำหรับคุกกี้ เทแป้งลงไปเยอะๆอีนิดหยุดได้แล้วเธอมีแป้งพอแล้วนะทีนี้ต้องตอกไข่นะ แบบนี้เข้าใจไหม ต่อไปก็ทำต่อเลย ค่ะต่อไปหนูต้องการนมเทลงไป จากนั้นก็เพิ่มน้ำตาล อืมหวานมากเลยอะ เยี่ยมมาก ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันทำได้อยู่แล้ว โอ้แป้งเหนียวมากเกินไปอะมันยากที่จะคน อีนิดหยุดก่อนสิเธอต้องการแป้งนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยมือของเธอมือเหรอเจ๋งเลย แป้งออกมาสุดยอดมาก ทีนี้ก็มาคลึงแป้งด้วยไม้นวดแป้งกัน สุดยอดมันกลายเป็นแป้งที่เจ๋งมากทีนี้มาตัดคุกกี้กันฉันอยากให้มีรูปร่างเหมือนผีเสื้อ นี่มันสุดยอดและก็น่ารัก เอาไปเข้าเตาอบกันได้เลย อีนิดระวังด้วยจ้า คุณย่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อยากรู้จังว่าต้องตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่กันนะ
Hmm.
ฉันคิดว่าสูงสุดไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วแค่ต้องรอเท่านั้น คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะอีนิดอย่าเพิ่งรบกวน ย่ากำลังหาสูตรคุกกี้ที่อร่อยที่สุดอยู่ ใช่แล้วแบบนี้แหละย่าชอบเอาล่ะย่าต้องการโกโก้โอ้เวนสเดย์แบ่งให้ย่าได้ไหมจ๊ะ แน่นอนค่ะ รอสักครู่ค่ะ เอาไปได้เลย ขอบใจจ้ะเด็กน้อย เอ๊ะแล้วโกโก้หายไปไหนหมดหมดแล้วเหรอ ได้ยังไงเนี่ยเวนสเดย์ ช่างเถอะย่าจะใช้ช็อกโกแลตแทนแล้วกันมันดีกว่าโกโก้ด้วยซ้ำ แบ่งช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในแป้งคุกกี้ อย่าคิดไปเองหรือว่าช็อกโกแลตหายไปนะ ช่างเถอะ ทีนี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และมาสร้างคุกกี้ สวยงามอีนิดอย่าแตะต้อง อย่าต้องเอาไปเข้าเตาอบ เปิดฝาเตาอบ และใส่คุกกี้ของเราเข้าไป เราแค่ต้องตั้งอุณหภูมิที่ถูกต้อง เรียบร้อย ทีนี้ก็งีบหลับสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีกลิ่นไหม้บางอย่างนะ เอาคุกกี้ออกมาก่อน ค่อยยังชั่วที่คุกกี้ของย่าไม่ได้ไหม้ แล้วนี่คือของใครเนี่ย ของอินิดใช่ไหม โอ้ไม่นะ ทำไมถึงเป็นสีดำแบบนี้ มันไหม้หมดเลย ผลร้ายชัดๆ หนูเศร้า จะเอาอะไรให้บริตนี่กินนะ ทำยังไงดี โอ้คุณย่าอัจฉริยะมาก เอาคุกกี้ไปเคลือบช็อกโกแลตดีกว่า โอ้แก้ไขปัญหาได้หนึ่ง ทีนี้อยากก็จัดคุกกี้ใส่ตะกร้าแล้วก็นมอุ่นๆหนึ่งแก้ว ฉันจะทำคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลต จากนั้นก็เอาคุกกี้เสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว มันทั้งสวยงามและก็น่ากินมากๆ ต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี และฉันจะเสิร์ฟมันพร้อมกับมัชเมลโล่ เยี่ยมมาก คุกกี้ของฉันพร้อมแล้ว ฉันยังตามหลังทุกคนอยู่ ได้เวลาเผาคุกกี้กันแล้ว เออใช่ แค่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วล่ะ ทีนี้มาขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่จะเป็นดินที่ทำจากบิสกิตรสช็อกโกแลตแสนหวาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม มีชั้นดินแล้ว ต้องมีชั้นครีมด้วย จากนั้นก็เพิ่มเยลลี่หนอนเยอะๆ และชั้นวิปครีมอีกชั้นหนึ่ง เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่ชาม ดูนี่สิว่ามันไหลออกมาสวยงามแค่ไหน และแน่นอนต้องตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอ ฉันทำมันเป็นป้ายหลุมศพ เอาครึ่งหนึ่งออก แล้วก็เขียนว่า อาร์ ไอ พี จากนั้นปักลงที่ดินที่กินได้ และกระดูกหวานๆอีกเยอะๆ และลูกตาเล็กๆก็ไม่เลวนะ และพลั่วสำหรับขุดหนอน บริตนี่ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยแต่นี่คืออะไร ดูไม่เหมือนคุกกี้เลยอะมีพลั่วด้วย เจ๋งจัง มันดูเหมือนสุสาน งั้นมาลองกัน ว้าว นี่มาอร่อยเกินบรรยายอะ อ่า แล้วอะไรอีกนะ ผีเสื้อดูน่ารักมากๆเลย หนูอยากลอง อืม โอ้ไม่อย่าแหยงคุกกี้ไม่ไหม้อยู่ใต้ช็อกโกแลตอะอีนิดทำไมทำแบบนี้อะ ต้องล้างด้วยนมแล้ว โอ้ใช่ อร่อยจัง โอ้แล้วนี่คืออะไร คุกกี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มาลองกัน โอ้มันคือช็อกโกแลตชิพอะอร่อยมากๆ แล้วจะเลือกใครดีนะในรอบนี้ ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ขอบคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันต้องชนะนะ